ตกได้นะครับ แล้วก็ไปขายร้านผมเนี่ยนัดรับอย่างนี้นะครับครับวันนี้เกือบสี่หมื่นบาท
สลามและสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้เนี่ยมี เอฟ ซี โทรมาให้ไปเหมาเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด สิบสี่ เหรียญด้วยกันนะครับ แถวปั๊มปตทอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบจำนวน แปด เหรียญนะครับ รับซื้ออยู่ในละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญนกเม็กซิโกแบบนี้จำนวน สอง เหรียญรุ่นนี้รับซื้ออยู่ในละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญมังกรเมจินี่รู้สึกจะสามเหรียญด้วยกันนะครับรุ่นนี้ก็ราคาเท่ากันกับ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ และก็สุดท้ายเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดรุ่นเล็กราคา ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พวกนี้เนี่ย ปากอย่างเดียวนะครับห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดในราคาตกได้นะครับ แล้วก็ไปขายร้านผมเนี่ยนัดรับอย่างนี้นะครับเกือบสี่หมื่นบาทเดี๋ยวผมโอนตังค์ให้แล้วกันนะครับ โอเคนะโอนตังค์ให้นะฮะ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมเหมาอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมไปเหมาชุดนี้นะครับ ทั้งหมด สิบสี่ เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้จำนวน แปด เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญนกเม็กซิโก สอง เหรียญ แล้วก็เป็นเหรียญ มังกรเมจิของญี่ปุ่น สาม เหรียญนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเอ็ดเวิร์ดรุ่นเล็ก หนึ่ง เหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันนะครับ ว่าผมรับซื้อราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ อันที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญนกเม็กซิโกนี่ประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ อันที่สามนี่เป็นเหรียญมังกรเมจิก็ราคาพอๆกันนะครับ ประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่เป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดรุ่นเล็กนะครับ ก็ราคาเท่ากันครับ เหรียญละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับ น้ำหนักแค่ ยี่สิบ กรัมนะครับ รุ่นเล็กจะมีอยู่ สาม ปีก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และก็ ศูนย์เก้า นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่จะมีอยู่ สอง ปีก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ อันนี้รับซื้ออยู่นะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน สองพันห้าร้อย ได้นะครับสำหรับรุ่นใหญ่นะครับ ผมจะฝากอยู่ตลอดเลยนะครับว่า เหรียญพวกเนื้อเงิน อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเงินนะครับ แบบนี้ ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่อย่าห้ามเช็ดเลยนะครับไม่งั้นราคาจะตกได้นะครับ ขนาดทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยครับ อย่างเช่นมีดำๆแบบนี้ นะครับ ก็ต้องปล่อยไว้สภาพดำๆแบบนี้เลยนะครับ อย่าไปขัดอย่าไปล้างไม่งั้นราคาตกได้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ ถ้าเยอะๆแบบนี้นะฮะผมไปเหมาถึงที่เลยนะครับ พอหลุดค่าน้ำมันรถเนี่ย อย่างเช่นถ้าเหรียญดอลลาร์นี่มีประมาณสัก สี่ห้าเหรียญอย่างนี้ก็พอหลุดค่าน้ำมันรถ ก็ไปหาถึงที่เลยนะครับ ตอนนี้ได้มาแปดเหรียญสำหรับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก ยี่สิบเจ็ด กรัม จะผลิตแค่ สอง ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมี สาม ปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุ สองร้อย กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส สาม คาร์ลอส สี่ พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ
ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ